สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์โภคาวัฒนา นายกสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรัง 2 วันที่ผ่านมานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะอาจารย์และวิทยากรจากม.เกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ทีมงานจากบริษัท CPI นะครับที่ได้มาช่วยอบรม เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังนะครับ ทั้งหลาย ๆ เรื่องนะครับ ตั้งแต่ต้นพันธุ์นะครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ย เรื่องของการจัดการวางกองทาง แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกษตรกร สงสัยคาใจนะครับ ก็เท่าที่ผมสอบถามเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่เข้าอบรม ก็พอใจนะครับ แล้วเป้าหมายของเราก็คือตอนนี้ ผลผลิตถัวเฉลี่ยของจังหวัดตรังอยู่ประมาณ2ตัน8 2ตัน9ต่อปีนะครับทีนี้ทางสมาคมเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะยกระดับให้ถึง 4 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการให้ความรู้แก่เกษตรกร เพื่อไปทำยกระดับผลผลิตของตัวเองของแต่ละสวนให้มากขึ้นนะครับ จะได้ลดต้นทุนนะครับ โชคดีที่เราได้ทีมอาจารย์จากม.เกษตร มาช่วย นะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรหลายคนนี่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำมานั้น ถูกหรือผิดนะครับ ก็จะได้นำความรู้นี้ไปปรับปรุง นะครับ ยกระดับประสิทธิภาพ อย่างน้อยได้สัก 4 ตัน ก็ทำให้เกษตรกรนี่ มีต้นทุนที่ลดลง หลังจากนี้เราก็อาจจะต้องประชุม แล้วก็ถามกรรมการแต่ละท่านที่นำ ผู้เกษตรกรเข้ามาอบรมนะครับว่า หลังจากอบรมไปแล้วได้นำความรู้ที่ได้รับนี่ไปใช้อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ผลผลิต แตกต่างกันจากที่เป็นอยู่ไหมนะครับ อันนี้เราก็เป็นนโยบายของทางสมาคมอยู่แล้วครับ
ผมวิรัตทองคำเกษตรกร อำเภอวังวิเศษนะครับ คือ สถานะในปัจจุบันก็คือเป็นคณะกรรมการสมาคม ของสมาคมปาล์มน้ำมันจังหวัดตรัง แล้วก็ประธานแปลงใหญ่ วังวิเศษนะครับอำเภอวังวิเศษนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญที่จะมาให้เกษตรกรได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำสวนปาล์มอย่างถูกวิธี ซึ่งจะสังเกตได้ว่าอยู่ในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรส่วนมากแล้วศึกษาเรียนรู้จาก เพื่อนสู่เพื่อน หรือว่าจากกลุ่มสู่กลุ่มในส่วนตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยมาวันนี้ มาได้ฟังความรู้จากอาจารย์ แล้วก็จะได้นำความรู้เหล่านี้ไปปรับปรุงในส่วนของสวนตัวเอง แล้วก็ในส่วนของสมาชิก เพื่อที่จะให้พัฒนาเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรามองไปที่เกษตรกรทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้เกษตรกรเนี่ยให้มีรายได้เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน นะนี่คือเป้าหมายหลักของกลุ่มแปลงใหญ่ที่ตั้งความหวังไว้ ในส่วนของสวนตัวเองเนี่ยก็มีไม่มากก็ประมาณ 70 กว่าไร่ ในส่วนของ 70 กว่าไร่นี้ ก็คือใช้ยึดหลักวิชาการเป็นส่วนมาก นะขั้นแรกก็ตอนนี้ในการวางคลองทางตรงนี้ ก็ได้ปฏิบัติมาแล้วประมาณ 3-4 ปี นะครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยเขาให้ปุ๋ยช่วงต้นปี กลางปีและปลายปี สูตรที่ใช้ก็คือใช้สูตรของอาจารย์ 15 5 25 แมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็บวกด้วยโบรอน เราใส่น้อยๆ แต่บ่อยครั้งยึดหลักกติกาแบบนี้นะที่ให้เกษตรกรหรือว่าในกลุ่มของพวกเราทำอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับปรุง pH ของดิน pH ของดินนี้ก็อยู่ในระดับ 4.2 นะครับ ถือว่ายังเป็นกรด นะครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์ของกรมพัฒนาที่ดินที่ล่าสุดในส่วนตรงนี้ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตเฉลี่ยแล้ว 4.1 ตันต่อไร่ เป้าหมายก็คือตั้งไว้ว่าปีนี้ จะเพิ่มผลผลิตให้ได้ 4.5 ตัน นะครับ คือปัญหาที่พบก็คือเนื่องมาจากว่าเกิดภาวะแห้งแล้งในปีที่ผ่านมา มันก็มีส่วนผลหนึ่งก็คือจะทำให้ผลผลิตลดลงนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องหาวิธีการป้องกัน หรือว่าทำอย่างไรก็แล้วแต่ ที่จะให้ปาล์มของเราเพิ่มผลผลิตได้ นั่นก็คือโดยวิธีการ กองทางเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่ช่วย ประโยชน์ได้มาก ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความชื้น การชะล้าง การพังทลายของดิน หรือว่าการใส่ปุ๋ยไม่ให้เกิดการสูญเสียในส่วนตรงนี้ ก็คิดว่าความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์ จากวิทยากรต่างๆ เหล่านี้ก็คงจะนำไปเผยแพร่ให้กับสมาชิกในกลุ่ม ซึ่งมีทั้งหมด 34 คน ในพื้นที่จำนวนประมาณ 350 กว่าไร่
ผมนายชัดชัยรัตน์วิวัฒนาพงศ์ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดตรังครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทีมอาจารย์มากที่มาให้ความรู้ กับเกษตรกรเราโดยเฉพาะชาวสวนปาล์มเราได้ทีมของอาจารย์เนี่ยมาแนะนำเรา ในเรื่องของการลดต้นทุนและการใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องนะครับ ก็คิดว่าเป็นแนวทาง ที่ทางสมาคมและทีมอาจารย์ให้เราเนี่ยถูกทางเลยครับ อย่างตอนนี้ของกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลเขาปูนเราเนี่ย สมาชิกเรามีอยู่ประมาณ50กว่ารายแต่ว่ากลุ่มที่ให้ความสนใจและก็เรารวมเป็นกลุ่มย่อยที่จะทำตามแผนที่เราวางไว้เนี่ยวันนี้เนี่ยประมาณ20กว่ารายเนี่ยเราทำค่าเฉลี่ยได้ถึง 2 โดยเฉพาะพี่ยอมนี่ทำได้ 7 ตัน แต่เรายังไม่หยุดแค่นี้ครับ แล้วก็เราคิดว่าเรามาอบรมครั้งนี้เนี่ยเรายังได้ความรู้แล้วก็ยังได้อีกหลายๆเรื่อง ซึ่งเราไม่เคยได้ทำเลย
พยอมวารินสะอาดค่ะเป็นสมาชิกของแปลงใหญ่ของห้วยยอดนะคะเขาได้ ความรู้เพิ่มแล้วก็ได้สอบถามทาง อาจารย์ทุกท่านที่ได้มาแล้วก็ความรู้จากที่เราใช้ปุ๋ย อยู่ทุกวันจากนี้เราก็ต้องปรับจากที่ว่า มีอะไรเพิ่ม หรือว่าเป็นธาตุทองแดงที่เรายังไม่ได้ใช้ตรงนี้ต้องขอเราก็ต้องนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็เป็นเกษตรกรนะครับที่ปลูกปาล์มน้ำมันอยู่นะครับ ซึ่งการปลูกปาล์มน้ำมันนี่ก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับนะก็ มีแปลงหนึ่งก็ล้มปลูกใหม่ไปแล้วนะครับนะทีนี้การปลูกเริ่มแรกนี่เราก็ได้ผลผลิตนี่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับนะคือได้น้อยนะได้2 ตันกว่าๆนะครับ ทีนี้พอ มาเริ่มปลูกใหม่รุ่น2นะครับนะก็พยายามจะปรับปรุงพื้นที่ให้มันดีขึ้น แล้วก็พยายามสอบหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะ มาปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับนะเป้าหมายนี่ที่ตั้งไว้ก็ ประมาณสัก 3-4 ตันนะครับนะจาก 2 ตันกว่าๆเนี่ยเป้าหมายก็ประมาณ 3 ตันถึง 4 ตันนะครับนะก็ดีใจนะครับที่ทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนะที่มาจัดฝึกอบรม ซึ่งใช้สถานที่นี่นะครับนะซึ่งที่นี่ก็เป็น ศูนย์เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ชื่อว่าสวนสุขเกษตรนะครับ ซึ่งผมเป็น เจ้าของสวนอยู่นะครับนะก็เป็นแหล่งที่ จัดฝึกอบรม แล้วก็เป็นถ่ายทอดความรู้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ก็ได้รับความรู้อย่างมากนะครับนะจากคณะวิทยากรนะครับนะที่มาอบรมให้ความรู้เรื่องของการจัดการสวนปาล์มนะครับนะตั้งแต่เรื่องของจัดการดินนะจัดการเลือกพันธุ์ที่ไปปลูกนะครับการจัดการเรื่องการใส่ปุ๋ยการกองทาง นะครับนะนอกจากนั้นก็เรื่องของศัตรูนะครับเรื่องของโรคแมลงนะครับนะที่ประทับใจมากก็คือตอนนี้กำลังจะล้มปาล์มเก่าอยู่นะครับนะก็กำลังจะศึกษาอยู่ว่าการล้มปาล์มเก่าเนี่ย จะปลูกแซมเลยไหมหรือว่าล้มไปเลยนะครับนะก็ได้ความรู้จากคณะวิทยากรว่าควรจะล้มไปเลยนะครับนะถ้าเราจะปลูกแซมนี่มัน โตไม่ดีนะครับ ผลผลิตก็ต่ำนะครับนะก็ สามารถที่จะนำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกร คนอื่นๆนะครับนะที่ปลูกปาล์มไปแล้วกำลังจะ ล้มปลูกใหม่นะครับ
ผมนายเกรนรารัตนบุรีครับผมจากสำนักงานเกษตรอำเภอรัศดานะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดตรังครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวอรณิชคเนค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ ค่ะจากการอบรมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแนวทางในการจัดการดินจัดการธาตุอาหารนะคะในปาล์มน้ำมันก็มีคณะอาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะได้มาให้ความรู้และ ได้ลองฝึกปฏิบัติ จริงๆนะคะก็ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของปาล์มน้ำมันแล้วก็สามารถ นำไปปฏิบัติแล้วก็นำไปบอกต่อแก่เกษตรกรที่เราให้คำปรึกษาได้ค่ะ
ต้องขอแนะนำก่อนนะครับ เปิดศูนย์นวัตกรรมการเกษตรอยู่ ผมดูแปลงปาล์มอยู่เนี่ยประมาณ100 กว่าแปลงครับ ก็จะให้ความรู้เรื่องการปลูกปาล์มให้กับเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยมาเสริมความรู้เมื่อตอนอายุ4 ปีนะครับ ช่วง 4 ปีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตอยู่ที่ 2.76 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ แต่ปีนี้คาดหวังว่าขอสัก 3.5 ก่อนนะครับตาม step นะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ชาวบ้านเห็นเนี่ยมันต้องเป็นองค์ประกอบหนึ่ง แล้วก็มีการจดบันทึกนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะจะได้ คือใบรายงานเป็นความเชื่อถืออย่างหนึ่งที่เรารู้ว่ามันควรจะได้แบบนี้ใส่แบบนี้ได้แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะให้เราเนี่ยเป็นคนกำหนดสูตรปุ๋ยให้นะครับ ก็เป็นการ ประหยัดต้นทุนนะครับเป็นการประหยัดต้นทุน แล้วก็การทำงานแบบวันนี้ใส่ปุ๋ยต้องถามพืช ส่วนใหญ่ยังไปถามเพื่อนอยู่เกษตรกรนะครับ ตอนนี้ก็เราปรับให้ทุกคนเนี่ยรู้จักพืช รู้จักปาล์มว่ามันขออะไรอยู่นะครับ อาการทางใบอะไรต่างๆเนี่ยโครงการเหล่านี้ทำให้เกษตรกรเนี่ย เพิ่มมากขึ้นที่มาร่วมโครงการนะครับได้ความรู้จากอาจารย์ด้วยก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็จะนำไปปรับใช้ให้เกษตรกรเนี่ยใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีการจัดการสวนที่ถูกต้องนะครับ จากงานวิจัยของอาจารย์ทั้งหมดที่ได้รับฟังมาเนี่ยก็เป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรนะครับ โครงการนี้ดีมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ผมณัฐวุฒิแก้วแดงนะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับบริษัท CPI Gotech จำกัดนะครับบริษัท CPI Gotech จำกัดเนี่ยเป็นบริษัทภายใต้ บริษัทของชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะครับซึ่งบริษัทเราธุรกิจหลักคือการผลิตน้ำมันปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ตัวของบริษัทเองนะครับในกลุ่มของ CPI เนี่ยเรามีสวนของเราอยู่ประมาณ 20,000 ไร่นะครับการจัดการสวนของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือนะครับจากงานวิจัยที่ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมในการที่จะหาวิธีการจัดการสวนปาล์มให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับได้ผลผลิตดีที่สุดนะครับในสภาวะที่เราเองนะครับตัว CPI เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีปริมาณฝนน้อยนะครับปริมาณแล้งนะครับซึ่งความร่วมมือของตัว CPI เองร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับเราทำร่วมกันมามากกว่า 30 ปีแล้วนะครับองค์ความรู้ที่เราได้มานะครับสั่งสมมาเนี่ยเราได้พัฒนามาทำเป็นลักษณะของศูนย์การเรียนรู้ปาล์มน้ำมัน CPI นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับโดยที่ศูนย์เหล่านี้นะครับเราได้นำความรู้จากการจัดการสวนปาล์มน้ำมันนะครับที่เราได้ทำเองนะครับโดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับเพื่อเอามาพัฒนานะครับพัฒนาพันธุ์ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเราก็ได้รับเชิญนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจากศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรนะครับให้เข้าร่วมในครั้งนี้นะครับโดยที่เรานะครับได้นำวิทยากรนะครับจากศูนย์การเรียนรู้ปาล์มน้ำมัน CBI นะครับผมเข้ามาให้ความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับผมซึ่งถือว่าองค์ความรู้เหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดนะครับแล้วเราก็มองว่าความรู้เหล่านี้ถือว่าเป็นความรู้ที่สามารถที่จะพัฒนานะครับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับให้นะครับทำงานได้ เหมือนกับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราก็ถือว่าในการจัดงานครั้งนี้นะครับในภาพของ CBI แล้วเรามองว่าเราถือว่าประสบความสำเร็จเพราะส่วนหนึ่งนะครับเราได้นำความรู้นะครับที่เราได้ปฏิบัติเองนะครับได้ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรนะครับได้รับความรู้เหมือนที่เราทำนะครับผมได้มีการซักถามนะครับและตอบข้อสงสัยต่างๆนะครับก็ถือว่าในครั้งนี้ครับแล้วเราก็มองว่าในอนาคตนะครับไม่ว่าจังหวัดอื่นๆหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับหากมีความสนใจนะครับต้องการความให้เราไปเป็นวิทยากรนะครับผมส่วนพวกนี้นะครับทาง CBI ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยทางศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ให้เกียรติตัว CBI นะครับมาร่วมในการจัดงานครั้งนี้นะครับ